DearMyBoss Podcast เรื่องจริงจากออฟฟิศขี้เล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ DearMyBoss Podcast EP 3 ก็ยังอยู่กับแอนนามสมมุติเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องขอโทษที่หายหน้าหายตาไปนานนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีแฟนๆเรียนเจ้านายที่เคารพเนี่ยรอฟังพอดแคสต์กันอยู่หรือเปล่า EP 3 นี้ก็จะมาในเรื่องค่าครองชีพขึ้นอีกแล้วหรอ คือทุกคนรู้สึกไหมคะว่าสิ่งต่างๆของต่างๆ แม้กระทั่งของกินเนี่ยมันแพงขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วอะตอนช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาคือมันมีข่าวขึ้นราคาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นราคาไข่ไก่ ราคาแก๊สหุงต้ม ราคานมลิตรอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าแบบเพื่อนๆสังเกตตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าที่แบบขายส่งหรือเปล่าว่าราคามันขึ้นมาประมาณแบบหลักสตางค์ถึง 1 บาท 2 บาทอะไรอย่างนี้เลย ละค่าไฟก็คือแพงมากทุกคน คือปีนี้มันร้อนกว่าปีอื่นๆมากๆอะเอาตรงๆนะ เราก็มีแบบเปิดแอร์เปิดพัดลมหลายตัวบ้าง เดือนนี้คือแบบไม่ใช่แค่เดือนนี้เดือนมีนาเมษาคือค่าไฟแพงมาก แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้เราไปเติมน้ำมันมาทุกคน คือเราอาจจะเติมน้ำมันรถ 95 ซึ่งขึ้นไปเป็น 40 จุดเท่าไหร่นี่แหละเราจำไม่ได้แต่มัน 40 บาทอัพแล้วอะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคุณพีพีกันก่อนนะคะ ว่าคุณพีพีเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับค่าครองชีพในประเทศไทยของปี 67 นะคะ คุณพีพีรู้สึกไหมคะว่าค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นของมันแพงขึ้น
รู้สึก
คุณพีพีเพิ่มเสียงได้ไหมคะ
รู้สึกค่ะเฮ้ย
มีความรู้สึกยังไงบ้างที่แบบของใช้เพิ่มขึ้นแต่ว่าค่าแรงเท่าเดิมรู้สึกเศร้าไหมคะ เขาไม่ตอบแสดงว่าเศร้ามากค่ะ
แก่แล้วทำไมต้องถาม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถามพนักงานคนอื่นกันก่อนนะคะ ว่าเขารู้สึกไหมว่ามีค่าครองชีพขึ้น สวัสดีค่ะคุณเลนนี่
สวัสดีค่ะ
คุณเลนนี่รู้สึกไหมคะว่าค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้น
รู้สึกค่ะ ตั้งแต่ออกบ้านก็เสียเงินเยอะแล้ว
เสียเงินค่าอะไรเป็นค่าแรก
ค่าเดินทางค่ะ
โอ้โห ค่าเดินทางไปกับออฟฟิศวันละเท่าไหร่รู้ไหม
วันละ
มีความนับด้วยนะคะ
94 บาทค่ะ
94 บาทต่อวัน จริงๆแล้วถือว่าถูกกว่าคนอื่นๆเลยนะ เรารู้สึกไหมว่าอาหารในร้านสะดวกซื้อมันแพงขึ้น
รู้สึกค่ะ
<laughs> ตอบสั้นมากเลยค่ะคุณเลนนี่ รู้สึกยังไงอะมันขึ้นแบบนิดเดียวปะ
มันไม่นิดเดียว เพราะว่า ข้าวหนึ่งมื้อตอนนี้เราก็ต่ำๆก็70 บาทแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเทียบกับค่าแรง
ค่าเดินทาง
ยังไม่รวมน้ำ ไม่รวมไข่ดาว
<laughs> คุณเลนนี่กินเยอะนะคะ
70 บาทได้แค่ข้าวกับกับค่ะ ยังไม่รวมไข่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่3นะคะ เป็น graphic designer นะคะ ชื่อคุณดนตรีค่ะ คุณ
สวัสดีค่ะให้กูตอบอะไรวะ
คุณดนตรีคุณดนตรีรู้สึกไหมคะว่าของแพงขึ้นของในยุคปัจจุบันเนี้ยแพงขึ้น
รู้สึกค่ะ
รู้สึกรู้สึกจากอะไรเอ่ย
ก็ ค่าครองชีพค่าข้าวค่าน้ำมัน
คุณรู้ได้ไงคะว่าค่าน้ำมันเพิ่มขึ้น
เติมน้ำมันค่ะ
อ๋อเติมน้ำมัน
เติมผักบุ้งเนาะ รถอะ รู้ได้ยังไงก็เติมน้ำมันไง
เออทำไมต้องเติมผักบุ้งอะคะ
ผักบุ้งกำละ10 บาทน้ำมันลิตรละเท่าไหร่คะ
ผักบุ้งกำละ10 บาทเหรอคะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ก็เนี่ยบอกให้รู้อยู่นี่ไงคะ
แล้วคุณดนตรีรู้สึกว่าเงินเดือนตอนเนี้ยพอใช้ไหมคะ
จริงๆอ่ะถ้าไม่มีหนี้ก็พอใช้ค่ะแต่ตอนนี้มีหนี้ก็เลยไม่พอใช้แล้วค่า Shopee Pay Later ก็เดือนละหมื่นค่าบัตรเครดิต13,000ก็เหลือแค่ กินขยะ
ต้องพูดขอตืนนะคะเป็นแอปส้มค่ะแต่จริงๆอ่ะคือเรารู้สึกว่าต่อให้ไม่มีหนี้แต่ว่าเงินเดือนอยู่ที่ประมาณแบบ 20K ต้นๆอะไรเงี้ยก็อยู่ในกรุงเทพค่อนข้างยากเพราะว่าทุกอย่างมันแพงไปหมดเลยคือเราไม่แน่ใจว่าหอพักสมัยนี้มันยังมีราคาแบบต่ำกว่า 5,000 ไหมอาจจะมีแต่ว่าเป็นห้องพัดลมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟอีกนะค่าเดินทางต่างๆอีกเรารู้สึกว่าคือ 20,000 ต้นๆมันค่อนข้างอยู่ยากในกรุงเทพมหานครในปี 67เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนที่4กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณวดี
ค่ะ
<laughs> ประสบการณ์ทำงานของคุณวดีเนี่ยให้เดาว่าน่าจะประมาณ10ปีแล้วใช่ไหมคะคุณวดีรู้สึกไหมว่าแบบตั้งแต่คุณวดีจบใหม่อ่ะคุณวดีสตาร์ทแบบ เงินเดือนประมาณแบบ ขั้นต่ำทั่วไปไหมสมัยก่อนยุคนั้น
ก็ทั่วไปนะคะ
ประมาณ 15K ป่ะ
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าถ้าปัจจุบันเนี้ยเงินเดือนเท่านั้นกับค่าครองชีพในปัจจุบันคิดว่าจะอยู่รอดไหม
ไม่รอดหรอกค่ะ
ตอบสั้นมากเลยค่ะน่าจะไม่รอดจริง
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่รอดค่ะ
ๆมีวิธีแบบการออมเงินยังไงคะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีเงินออม
ไม่มีเงินให้ออมค่ะ
อะที่ขำเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันคือตลกลายนะทุกคนรู้สึกว่าคือทุกอย่างแพงขึ้นแต่ค่าแรงขั้นต่ำ อาจจะมีเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่พอกับค่าครองชีพนะปัจจุบันหรือบางคนก็ยังได้เงินเดือนเท่าเดิมมาหลายปีแอบเป็นแบบความอึดอัดใจของพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนหาเช้ากินค่ำไหมนะอันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าแบบใครอึดอัดใจลงมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะแล้วคุณดนตรีคิดว่าแบบ ควรได้เงินเดือนเท่าไหร่คะถึงจะพออยู่พอกินในกรุงเทพมหานคร
มันก็แล้วแต่ว่าแบบต้องเช่าอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าหรือว่ามีบ้านอยู่หรือว่าต้องมีผ่อนรถไหมแล้วแต่แบบภาระอะไรเงี้ย อืมแต่ว่าสำหรับตัวเองอะตัวเองคิดว่า 40,000ถึงจะพอ แบบสมมติว่าแบบซื้อรถใช่ปะก็เดือนละหมื่นอีก ก็ 15,000แล้วปะ
อืม ค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ให้แม่อีก
ให้แมวอีกมีสัตว์เลี้ยง
มันก็ต้องเหลือสัก 20,000กว่าบาทอะถึงจะอยู่ได้อะ
อยู่ได้แบบสบาย
ค่าเอ็กซิเดนเออ
ใช่ปี67นี้ถือเป็นแบบอีกปีหนึ่งเลยนะที่ข้าวยากหมากแพงพูดถูกไหมนะก็ EP นี้ที่แบบว่ายกเรื่องค่าครองชีพขึ้นมาพูดนะคะเพราะว่ามันเป็นความอึดอัดอั้นใจนิดนึงของพนักงานออฟฟิศกลุ่มหนึ่งใช้คำว่ากลุ่มหนึ่งแล้วกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะว่าไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยยังสบายสบายกันอยู่ก็เลยแบบแอบอยากกระซิบคือแบบเรียนเจ้านายที่เคารพช่วยขึ้นเงินเดือนให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นแล้วเรารู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันค่อนข้างแบบฝังลึกอะอยากให้รัฐบาลมาช่วยแก้ไขด้วยเหมือนกันนะคะมันไม่ใช่แบบว่าแค่ผู้ประกอบการอย่างเดียวเนาะเพื่อไม่ให้ EP นี้ดูเครียดเกินไปอาจจะแบบประมาณนี้แล้วกันเราแบบมาแชร์ความคิดเห็นเพื่อนๆกันว่าแบบว่ารู้สึกไหมว่าค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นแล้ว ใช้ชีวิตยังไงจัดการกับค่าใช้จ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมนะคะใครเครียดอยู่อะไรอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์ระบายความในใจพูดคุยกับทีมเรียนเจ้านายที่เคารพได้นะเราเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เรามาปรึกษาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ฝาก EP 4 ไปด้วยละกัน EP 4 จะไม่เครียดแล้วจะมาแบบแนวตลกเลยอะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Dear My Boss Podcast ด้วยนะบ๊ายบาย